ถ้าโยมผิดศีลห้าแต่โยมทำสมาธิดีสั่งสมสุตตะได้ทำสมาธิพ้นอบายได้และเป็นอริยบุคคลได้ด้วย พุทธเจ้าตรัสไว้กับพระอานนท์บุคคล10จำพวกในโลก นะ ดังนั้นการทำสมาธิมีอานิสงส์มากกว่ารักษาศีลเป็นพันเป็นหมื่นเท่า โยมต้องฝึกทำสมาธิฝึกสั่งสมสุตตะคือได้ยินได้ฟังคำสอนพระตถาคตให้มาก นะเดี๋ยวมันจะไปเกื้อกูลการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้เอง เข้าใจไหม มันจะเกื้อกูลกันไปเกื้อกูลกันมานะ ถ้าศีลห้ายังบกพร่องถามว่าภาวนาได้ไหมได้ โยมไม่ต้องรอ นะ เรากำหนดรู้ลมหายใจได้เนี่ยถ้าเรายังบกพร่องศีลอยู่ยังหายใจอยู่ก็รู้ลมหายใจได้ คือถ้าไปรอกันเดี๋ยวไม่ได้ทำไง มนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มจากศีลสมาธิปัญญาหรือปัญญาศีลสมาธิก่อนก็ได้ หรือสมถะกับวิปัสสนา มรรคมีองค์8เนี่ยเริ่มจากปัญญาก่อน นะ2ข้อแรกเป็นปัญญา3ข้อกลางเป็นศีล3ข้อท้ายเป็นสมาธิ ส่วนมรรค8พอพูดย่อเหลือ3จะพูดศีลมาก่อนศีลสมาธิปัญญามรรค8พูดเหลือ2จะพูดสมถะคือสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิปัสสนาคือปัญญา อะไรเริ่มก่อนก็ได้คนนี้ยังไม่พร้อมศีลทำปัญญาทำสมาธิไปเลยผู้เจ้าเรียกว่าให้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่โดยปกติศีลเป็นพื้นฐาน ถ้ามนุษย์ปกติผู้เจ้าสอนจะสอนศีลก่อน ตามด้วยสมาธิและปัญญา แต่ถ้าเขายังไม่พร้อมไม่เป็นไร สัมมากัมมันตะศีลห้าสามข้อแรกเอาแล้วอีก2ข้อไปไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอา3ข้อแรกก่อน ดังนั้นใครสะดวกข้อไหนทำตรงนั้นก่อนเข้าใจไหม เนี่ยคือการได้ยินได้ฟังคำตถาคตไม่มีเสียประโยชน์เลยมีแต่ประโยชน์ และในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสยากนะที่จะได้ฟังคำตถาคต พระเจ้าบอกถ้าเธอไปเกิดเป็นเปรตวิสัยก็อด ถ้าเธอไปเกิดเป็นเดรัจฉานเธอก็อด เธอไปเกิดเป็นสัตว์นรกเธอก็อด เธอมาเกิดเป็นมนุษย์แต่พระเจ้าไม่มาตรัสรู้เธอก็อด เธอมาเกิดเป็นมนุษย์พระเจ้ามาตรัสรู้แต่ไม่ประกาศทำคำสอนอย่างเช่นพระปัจเจกเธอก็อดอีก หรือเธอมาเกิดเป็นมนุษย์แต่วิปลาสก็อดอีก นะดังนั้นเราเกิดเป็นมนุษย์โอกาสยากมากนะ แล้วเกิดมาทันพระเจ้าแล้วพระเจ้าประกาศธรรมวินัยด้วยพอดี พระเจ้าบอกจังหวะน้อยมากในสังสารวัฏนี้ หลุดตรงนี้ไปอีกยาว โยมรู้อะไรก็ตามในโลกเนี่ยยังไม่ประเสริฐเท่ารู้เรื่องนี้และตรงนี้ คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราจำได้ไหมว่าข้อ2คือสมุทัยข้อ3คือนิโรธสมุทัยเวลาผู้เจ้าพูดอย่างละเอียดคือปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเหตุเกิดของความตาย นิโรธเวลาพูดอย่างละเอียดคือปฏิจจสมุปบาทสายดับเหตุดับของความตายนั่นเองดังนั้นปฏิจจสมุปบาทก็คืออริยสัจสี่ในข้อที่2ข้อที่3อิทัปปัจจยตาแทรกอยู่ในปฏิจจสมุปบาททั้งหมดคืออริยสัจสี่ดังนั้นวันนี้เรารู้อริยสัจสี่แล้วความจำเป็นเร่งด่วนอันดับแรกของชีวิตแม้ไฟไหม้ผมบนศีรษะผู้เจ้าบอกเธออย่าเพิ่งดับให้มารู้อริยสัจสี่ก่อน เร่งด่วนขนาดนี้ พระศาสดาพยากรณ์ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นสัตว์นรกเคยเกิดเป็นเดรัจฉาน เคยเกิดเป็นเปรตวิสัยเคยเกิดเป็นมนุษย์เคยเกิดเป็นเทวดา ในความเป็นมนุษย์ที่เกิดได้ยากมากสัตว์จะได้ความเป็นมนุษย์ทีเนี่ยเมื่ออรหันตสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง เราจะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง นานมาก พระองค์อุปมาเหมือนโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยมีน้ำท่วมถึงกันหมดบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้นลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออกลมเหนือพัดไปทางทิศใต้ลมใต้พัดไปทางทิศเหนือ ลอยไปลอยมาอย่างนี้ ในน้ำมีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งพระองค์ถามว่า เป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง จะเจอแอกไม้ไผ่นี้แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้น สาวกบอกยากมากบอกนั่นแหละความยากในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เราคิดดูนะน้ำท่วมทั้งผืนโลกเป็นเนื้อเดียวกันหมด หย่อนไม้ไผ่ลงไปอันเดียว เต่า100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่ง จะเจอไม้ไผ่นี้ได้ง่ายไหม นั่นน่ะ เจอครั้งหนึ่งคือโยมได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง ที่เหลือเกิดที่ไหน ส่วนใหญ่จะเกิดใน3คติข้างล่างจาก5คติ คติทั้งหมดมี5คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาส่วนใหญ่เราจะท่องเที่ยวอยู่ใน3คติข้างล่าง ก่อนจะปล่อยวางจิตเนี่ยเอาปล่อยวางอารมณ์ให้มันได้ก่อน เพราะว่าความคิดนี่มันก็เร็วมาก เราจะเร็วให้ทันจิตเนี่ยจิตมันเร็วกว่านั้นอีกเพราะจิตมันเป็นตัวไปหยิบความคิดขึ้นมา เราไม่ทันมันหรอกใช่ไหม เพราะนั้นเราดูเนี่ยสัญญาเกิดสังขารเกิดเนี่ยเอาแค่สองตัวนี้ก็โอ้โหหนักหน่วงเอาเรื่องแล้วนะ ความคิดเราเต็มหัวอยู่เนี่ย แยกสัญญาสังขารเนี่ยอดีตอนาคตพวกเนี้ยคอยตัดมันทิ้งเนี่ยตัดอารมณ์พวกนี้ทิ้งเนี่ย พอต่อไปพอเราทำตรงนี้ชำนาญเราจะเริ่มรู้แล้ว เริ่มเร็วเท่าทันจิตแล้วเราจะเห็นจิตเนี่ยโอ้มันเป็นตัวไปตั้งอาศัยในอารมณ์นี้อารมณ์นี้เดี๋ยวกลับมากายเห็นการเดินทางของจิตเนี่ยเกิดดับเกิดดับตลอด นั้นนี้ก็เป็นคุณสมบัติโสดาบันเหมือนกัน ว่าโสดาบันเนี่ยจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยจะไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนะ พระองค์จึงเรียกสี่ธาตุนี้ว่าที่ตั้งวิญญาณสี่นะ อย่างนี้ นั้นเราก็ต้องฝึกตรงนี้ก่อน ฝึกคอยละนันทิเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะฝึกอยู่กับลม มันเป็นการละนันทิโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นึกอะไรไม่ได้ออกนึกถึงลมนึกถึงลมปุ๊บมันเป็นการเบรกความคิดทันทีเลย อย่างเงี้ย เรารู้ลมก็พอแล้ว กายคตาสติหรืออานาปานสติสติแปลว่ามี นะอานาปาคือลมลมมีหรือกายคตาสติกายมี การจะมีกายก็คือวิญญาณต้องมาตั้งที่กายให้กายมี แค่กายมีนั่งรู้ว่านั่งหรือลมเนี่ย สูดหายใจทีเดียว เข้าไปปล่อยออก เอาหนึ่งครั้งให้ได้มีความรู้ตัวหายใจเข้ายาวรู้ ออกยาวรู้อ่ะแค่นี้ไม่ได้คิดอะไรนี่ไงรู้ตัวละ ใช่ไหม จิตอยู่กับลมหายใจละแค่นี้เอง จากนั้นเนี่ยต่อเนื่องครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่จะหลุดไปคิด แยกแค่คิดกับลม มันชัดดี อยู่กับลมไม่ได้คิดขณะคิดไม่รู้ลม ขณะที่เราปรุงความคิดปุ๊บดึงกลับมาลม แค่นั้น เท่านี้เราเห็นเกิดดับแล้ว นามเกิด ดึงออกมานามดับ นะ พอนามดับปุ๊บกลับมาที่ลมคือรูปเกิด หลุดไปรูปดับนามเกิด ดึงกลับมานามดับรูปเกิด นี่พุทธเจ้าบอกใครเห็นแบบเนี้ยคนนั้นชื่อว่า กำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ นะและผู้ใดกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้เนี่ยพระองค์ก็รับประกันไว้อีกว่า ไม่มีสิ่งใดที่ อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ถ้าทำแค่นี้ นะ ป้องกันไม่ให้ตะเกียกตะกายมากเกินไป คือเดินถูกทางแล้วอ่ะ จะไปทำอะไรยิ่งกว่านี้ก็ไปมันเส้นทางนี้แหละ เขาจะมีความเพียรเสียคนเดียว เสมอไหร่ล่ะ เหมือนผู้เจ้าบอกใช่ไหม อุทกดาบสอาลาลาดาบสจะเป็นผู้มีความเพียร เสียผู้เดียวเสมอไหร่ เราก็มีความเพียร เอาสิความเพียรสู้กันนะใช่ไหม เราก็ปรารภความเพียรเร่งความเพียรเข้าไปใช่ไหม ผู้เจ้าแป๊บเดียวก็ได้ใช่ไหม แค่เขาสอนเนี่ยนะอุทกดาบสสอนแค่หุบปากก็ได้หมดแล้วนะ จำได้หมดแล้ว เร่งทำปรารภความเพียรไป ไม่นานก็ได้ใช่ไหม มันอยู่ที่ความเพียรเราก็ทำความเพียร นะ เพื่อให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นะเสียโดยเร็ว ใครแจ้งแล้วก็ทำให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อความแตกฉานช่ำชองในบางสิ่งบางอย่างแม้ที่บรรลุแล้ว ใช่ไหม การปรารภความเพียร มันทำได้แบบไม่อั้นอยู่แล้ว เพราะว่าบารมีนนขนาดระดับพระพุทธเจ้า เราตะกายไปไม่ถึงอยู่แล้วดังนั้นความเพียรเราให้ทำยัน100 ปีเนี่ย เราจะได้อะไรขึ้นมาอีกเยอะเยอะมากเลย ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ได้อะไรมันมีอะไรที่จะได้อีกเยอะแยะใช่ไหม เราคั้นมาเล่นงานเรื่อยๆนะน้ำมันต้องได้ คลุกคลีคลุกคลีคลุกอยู่กับสุตตะเรื่อยๆมันก็ต้องคล่องแคล่วในสุตตะสักวันน่ะใช่ไหม อยู่กับคลุกสุตตะทุกวันคลุกคลีทุกวัน อีกคนคลุกคลีอยู่กับอกุศลทั้งวัน ใช่ไหม ใครมันจะได้อ่ะนะมันก็วัดกันไปอ่ะนะ ใช่ไหมใครมันจะได้ใช่ไหม ใช่ ทั้งสมัยและไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันและกลางคืน อันไหนมากกว่ากันใช่ไหม เขามาตามโยมทั้งวันไหม ทุกวินาทีไหม นะเขาจะรู้ไหมว่าโยมเดินจงกรมนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง อาตมายังไม่รู้เลย <laughs> ใช่ไหม มาประเมินโยมไม่ได้ประเมินโยมไม่ได้ใช่ไหม แต่โยมจะรู้ตัวเองว่ามานะเราหมดยังใช่ไหม ยังมีมานะถือตัวอยู่ใช่ไหม ยังมีสังโยชน์เบื้องสูงอยู่ยังมีสังโยชน์เบื้องต่ำนะยังละไม่ได้ เราก็เร่งละไปสิ ใช่ไหม นั่งสมาธิยังบกพร่องก็นั่งให้มาก ศีลยังบกพร่องก็ทำศีลให้ดี สุตตะยังบกพร่องก็สั่งสมสุตตะให้มาก อะไรบกพร่องอ่ะ เวลาโยมบกพร่อง คนนี้ต้องไปด่าว่าคนนี้ไหมทำไมเธอบกพร่องตรงนี้ ก็แค่เติมเต็มให้มากก็จบแล้วใช่ไหม เติมเต็มอินทรีย์ห้าเข้าไป อินทรีย์ห้ามันเต็มมาตั้งแต่เกิดไหมล่ะ มันไม่ได้เต็มมาตั้งแต่เกิดใช่ไหม ดังนั้น คนเรามันก็มีความบกพร่องกันไปคนละนิดคนละหน่อยคนละอย่างสองอย่าง ถ้าโยมไปคอยจ้องจับความผิดพลาด นะ อกุศลเกิดแก่ใคร ใช่ไหมเกิดแก่ไอ้คนที่จ้องอ่ะใช่ไหม เพราะวันวันหนึ่งมันทำอะไรมันทำหน้าที่จ้องไอ้นี่จะผิดเมื่อไหร่วะเนี่ยใช่ไหม <laughs> อย่างเงี้ย นะ เราก็ทำตัวสบายๆใช่ไหม เราก็สั่งสมสุตตะไปสืบค้นไปเดินจงกรมนั่งสมาธิไป นะแต่ละคนก็จะได้ตามเหตุตามปัจจัยของตน
มโนกรรมที่เราไปคิดอกุศลสมมติบางทีเราก็เผลอนะเผลอคิดอกุศลใช่ไหมโยมบอกโอ้โหได้ผลแรงทำยังไงเนี่ยแก้ได้พุทธเจ้าบอกละนันทิปัดมันออกเพราะขณะที่โยมกำลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยคือวิญญาณโยมเนี่ยไปปฏิทิตังที่ผืนนานั้นแล้วอารมณ์คือผืนนาหน้าที่โยมคือละนันทิปัดมันออกทันทีเพราะถ้าโยมไม่ปัดออกโยมเสพเช่นกำลังคิดเครียดแค้นคนนี้เหลือเกินคิดมันทั้งวี่ทั้งวันโยมกำลังสร้างนิสัยนิสัยที่สร้างกับอกุศลพระองค์เรียกอนุสัยเราจะเกิดความเคยชินในการเสพคบอารมณ์ที่เป็นอกุศลเมื่อกายแตกทำลายคือร่างกายตายไปเราก็จะเคยชินในการคิดอกุศลสิ่งที่เราเคยเสพบ่อยคบบ่อยกับอารมณ์นั้นเหมือนโยมลองไปนั่งสมาธิแล้วก่อนนั่งสมาธิโยมดูการละเล่นเยอะๆโอ้โหนั่งไม่ไหวฟุ้งเราก็จะเห็นแต่เรื่องภาพในหนังในทีวีอะไรเยอะแยะไปหมดเราเสพอะไรเยอะจิตจะโน้มไปตามนั้นพระองค์จึงให้เราเนี่ยเสพกุศลเอามาเบียดพื้นที่อกุศลออกไป
มีพระสูตรที่พระองค์บอกเหมือนกันว่าที่พระองค์แสดงฤทธิ์เนี่ย ไม่ใช่เพื่อให้ ได้เอกลาภปัจจัยหรืออะไรต่ออะไร แต่เพราะกุลบุตรบางคนเนี่ยมีศรัทธาด้วยเพราะเหตุนี้ พระองค์ก็ใช้ แต่สาวกเนี่ยไม่ได้มี ญาณในการดูอินทรีย์ของสัตว์ ดังนั้นผู้เจ้าเนี่ยห้ามสาวกที่ทำได้เนี่ย ทำ ต่อหน้าคฤหัสถ์นะ